เปิดอายุจริง สุนารีราชสีมา หลังเลิกสามีฝรั่ง วาวเตอร์ดราฟ หรืออายุจะเป็นอุปสรรคในความรักครั้งนี้ จบสัมพันธ์รัก 10 ปี เป็นหลายคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่า นักร้องลูกทุ่งดังอย่าง สุนารีราชสีมา นั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับ วาวเตอร์ดราฟ สามีฝรั่งตาน้ำข้าวชาวเนเธอร์แลนด์ โดยทั้งได้คบหาดูใจ พิสูจน์ความรักกันมายาวนานถึง 10 ปีแล้ว พร้อมกับจดทะเบียนสมรสกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเธอนั้นได้โพสต์ประกาศข่าวร้าย เลิกสามี วาวเตอร์ ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้วก่อนลบรูปคู่เกลี้ยงไอจี โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า "It was the worst time of my life. I just lost my beloved husband, although they weren't separated by death. It was like dying apart. Now that I lost my eldest sister, I will never be able to get it back. Rest in peace, my dearest sister. I love you forever." เพิ่งเสียสามีสุดที่รักไปไม่นานถึงจะไม่ได้จากกันด้วยความตายยังมาเอาชีวิตพี่สาวเราไปอีกเหรอ มันช่างเป็นช่วงเวลาที่แย่มากๆๆๆที่สุดฉันไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดนะ ทำไมโชคชะตาใจร้ายกันฉันจังเลย ซึ่งอายุจริงของสุนารี นักร้องลูกทุ่งชื่อดังหลังเลิกสามีฝรั่งรุ่นน้อง วาวเตอร์ อายุห่างกันมากถึง 21 ปี ซึ่งสุนารี นั้นเกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2511 ปัจจุบันอายุ 55 ปี ขณะที่อดีตสามี วาวเตอร์ อายุ 34 ปี